ชาว worker เคยเป็นไหมครับว่าตอนที่ทำงานแรก ๆ ใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยมีความขยันทำงาน เรามีความที่จะอยากที่จะสร้างงานสร้างชื่อเสียง เพราะว่าเรากลัวมองว่าเราไม่เก่ง แต่พอเราอายุ สามสิบ ขึ้นไปเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยมี mindset ที่เปลี่ยนไปมีความคิดที่เปลี่ยนไป สิ่งนี้ครับเราจะเรียกว่า priority shift เพราะเนื่องจากว่าชีวิตเราเปลี่ยนครับ priority เราก็จะต้องเปลี่ยนตามด้วย ในช่วงแรก ๆ ตอนอายุ ยี่สิบ เนี่ยเราเพิ่งเริ่มงานเนี่ยเราก็จะเน้นการ learning เน้น networking เน้นการสร้างชื่อ กลัวโดนมองว่าเราไม่เก่ง ดังนั้น priority เราก็คือเราจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เติบโตเร็วที่สุด ส่วนช่วงอายุ สามสิบ เป็นต้นไปเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็จะเน้นความมั่นคง เราเน้นครอบครัว เน้นสุขภาพทำงานเพื่อความมั่นคง ไม่ใช่เพื่อโชว์แล้ว ดังนั้น priority เราก็คือการดูแลตัวเองและคนที่เรารัก พอเราอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ยเราเริ่มมีความเก่งมากขึ้น เริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น เราก็จะเริ่มหา impact แล้วเริ่มหาทำอะไรก็ได้ที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่ทำงานแล้วได้เงินอย่างเดียว แต่ว่าจะต้องสร้างคุณค่าด้วย สร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้กับตัวเอง และโลกใบนี้ พอเราอายุ ห้าสิบ ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเข้าใจชีวิตแล้ว เราจะเน้น freedom เราจะเน้นสุขภาพ เน้นความสุขที่แท้จริง ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว แค่ใช้ชีวิตที่เราชอบทำให้ priority ของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นการเติมความสุขให้ตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเวลาไหนของชีวิตกาแฟตาสว่างก็จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา